สวัสดีครับเฉลยข้อสอบจริงกพนะครับ E-exam รอบ หนึ่งถึงห้า กันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้เข้าสอบภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากเลยนะครับ The plane will something from the airport in ten minutes ครับ มาดูครับพิจารณาครับ The plane นะครับเป็น subject ของประโยคครับ will ครับ can could shall should will would นะครับไอตัวนี้ครับเป็น modal verb ครับ modal verb แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันจะบอกว่าตัวที่ตามมันมาเนี่ยจะต้องตามด้วย verb infinitive นะครับหรือเป็น base verb ที่จะไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม ed ไม่ต้องเติม ing ไม่ต้องเติมใดทั้งสิ้นนะครับ ไอตัวนี้ครับเรียกสั้นๆว่า verb infinitive ครับหรือ v inf นะครับ ทีนี้ครับมาพิจารณาตัวเลือกครับจะพบว่าตัวเลือกที่ หนึ่ง ครับ arrive ตัวเลือกที่ สอง take off ตัวเลือกที่ สาม run และตัวสุดท้ายครับ land ครับ ทั้ง สี่ ตัวเลือกนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็น verb infinitive ทั้งสิ้นครับ ทีนี้คงจะต้องพิจารณาเรื่องความหมายแล้วแหละครับ เพราะว่าในเชิงโครงสร้างถูกทั้ง สี่ ข้อนะครับ มาพิจารณาความหมายครับ arrive นะครับ มาถึง take off นะครับ แปลว่าบินขึ้นนะครับ หรือทะยานขึ้นนะครับ run วิ่ง และตัวที่ สี่ ครับ ตรงข้าม take off ครับ คือคำว่า land ครับ ลงจอดครับ เครื่องบินครับ จากสนามบินในอีก สิบ นาทีครับ ข้อนี้คงเล่นเรื่องความหมายครับ ต้องเล่นเรื่องความหมายแน่นอนครับ เครื่องบินจะออกจากสนามบินในอีก สิบ นาทีครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่า The plane will take off from the airport in ten minutes ครับ